โอ้โห สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ก็ อยู่ว่าทำความสะอาดขอบ สระว่ายน้ำพี่น้อง นี่แหละเห็นบ่หญ้าอยู่ข้างในนี่ครับใบไม้ ข้างในนี่ครับ นี่ใบไม้เต็มเลยทำความสะอาดกันมานี่ มื้อนี้ก็จะเว้าภาษาอีสานนะพี่น้อง ปนภาษาไทยนำ นี่พี่น้อง เห็นบ่อยู่ข้างในสิดึงออกมาเบิดเลยครับเพราะว่าน้ำมันบ่ไหลครับเวลาล้าง เนี่ย มีแต่ใบไม้โลนเต็มเพราะว่า ปลูกต้นไม้ไว้นี่เนาะ ทางพุ่นก็สิไปกวาดอยู่พี่น้อง โน่น ทางสระว่ายน้ำก็อยู่นี่ นี่ก็พุ่นแหละ กวาดใบไม้ ไปพี่น้อง ลุยนำกันมื้อนี้ ว่ามัน <coughs> ใบไม้ร่วง หน้าที่ของพ่อบ้าน เฮ็ดรอบๆดูแลรักษาความสะอาดพี่น้อง เดี๋ยวไปลุยนำกันพี่น้อง พี่น้องวันนี้ก็สิ เคลียร์ออกทุกซ่องทุกซ่องเลย เพราะว่า น้ำบ่ไหล สิใส่เสียมนิดหน่อยนะเคลียร์ออกพี่น้อง ตันนะพี่น้อง น้ำมันตัน น้ำบ่ไหล เดี๋ยวสิงัดนี่ออกก่อน แต่ดินเต็มเลย เฮ็ดให้มันตันเฮ็ดให้ ร่องน้ำตัน โอ้โห ตัวนี้มันไปถึงใดนะ จะว่างสั้น ตันหมดเลย ถึงว่าน้ำไม่ไหล โอ้ เขี่ยใบไม้ออก งานประจำ พ่อบ้าน ต้องดูแลตลอด ข้างนอกข้างใน ดูแลช่วยแม่บ้าน โอ้โห เดี๋ยวก็เอาไม้กวาดมากวาด อันนี้ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าน้ำมันไม่ไหล หนาตึ๊บเลย เดี๋ยวสิทุบไอ้ ปูนออกกันพี่น้อง ว่ามันตันทางน้ำ น้ำไม่ไหล มันทุบออก มันไม่ไหล ค่อยเอาไม้กวาดมากวาด ว่าเขามาไอ้ปูกระเบื้อง แล้วไม่ได้ปูสุด ตรงไอ้กระถาง ปูนมันไหลมาทับ น้ำไม่ไหลลงนี้ เก่าก็มีอยู่ อันนี้ได้อยู่ ร้อนวันนี้พี่น้อง ร้อนมากๆ วันนี้โคตรร้อนเลย ใจจะหมดหนาวแล้ว โอเค ไม้กวาดไปกวาดก่อน กวาดกองไว้แล้วก็เก็บ ใส่ถุง ขออนุญาตกวาดใบไม้ก่อนนะครับ กวาดเสร็จก็จะน้ำฉีดอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเรากวาดมันก็น่าจะไม่หมด น้ำฉีดไล่อีก ตรงที่มันตันนะครับ ตรงที่ กวาดกองๆไว้ก่อน ตักใส่ถุง ไม่ใช่น้อยๆนะนี่เยอะอยู่ ใบไม้ร่วงใส่ร่วงลงนี่ก็ จะเป็นเหมือนสนิม มาติดกระเบื้อง ต้องน้ำฉีดไล่ออก กวาดตรงนี้เสร็จก่อนกวาดกองๆไว้ เราก็จะไปกวาดตรงหญ้าที่ปลูกใหม่ เพราะว่า ใบไม้หรือดอกไม้มันร่วง บ้านก็แต่ละวันก็จะทำอย่างนี้นะครับพ่อบ้าน เรียกข้างนอกข้างใน โอเคตอนนี้ก็กวาด นี่แล้ว เดี๋ยวจะไปกวาดเก็บตรง ใบไม้ตรงที่หญ้านะครับ กวาดใบไม้กวาด ดอกไอ้ยี่โถ ตรงนี้มันติดไหมเนี่ย โอ้ยร้อนมากๆเลยครับวันนี้ แดดออก หมดหน้าหนาวแล้วมั้ง น่าจะเข้าหน้าร้อนละ ถ้าเราไม่กวาดออกมันก็ดูไม่สวยงาม อยู่บ้าน ทำงานพ่อบ้านก็ต้องดูแล เพราะว่า เจ้านายก็เดินมาชมสวน เห็นหญ้ารก ก็ไม่น่าดูครับ ก็เหมือนบ้านเรานะครับถ้าหน้าไอ้ หญ้ามันรกเราก็ต้องตัด อันนี้ใบอี ดอกยี่โถมันร่วงมาใส่ อันนี้ทำไมไม่ติดนะเนี่ย ร้อน ร้อนมากๆ ทีนี้ก็ประมาณบ่ายกว่า ก็มีเวลาถ่ายคลิป ให้ ท่านผู้ชมได้ดูครับ แล้วตอนเช้าๆก็ยุ่งอยู่ เลยไม่มีเวลาถ่ายคลิป ทีนี้เจ้านายเขาก็ออกไปทำงานหมดทุกคนแล้วครับ ก็เหลือแต่พ่อบ้านแม่บ้าน ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวพาไป เก็บตรงที่กวาดกองไว้ พอเรากวาดเสร็จก็ค่อย เอาน้ำฉีดอีกครั้งหนึ่ง ให้ ฝุ่นที่เรากวาดไม่หมด ใช้น้ำล้าง โอเค กวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะน้ำ ล้างก่อน น้ำล้างพื้น โอ้น้ำร้อน นกจะชอบมา จับตรงนี้แล้วก็ ทำให้สกปรก เนี่ย พันตรงไหนอีกเนาะ นี่ถ้าล้างออกมันก็จะสะอาด ฉีดไล่ โอเคครับ เสร็จ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เนี่ยถ้าเราล้างออกก็เป็นแบบนี้ครับ มันจะสะอาด <coughs> พื้น นู่นไปนู่น วันนี้แดดแรงครับวันนี้ ดูรอบๆ ดูรอบๆต่อครับ มองไปก็จะเป็นแบบนี้ มีสระว่ายน้ำ วันนี้พ่อบ้านก็ ทำความสะอาด บริเวณ ในสวนครับ แล้วก็ริมสระว่ายน้ำ ก็ฝากขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาดูคลิปมาชมคลิปของพ่อบ้าน ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณมากๆ วันนี้พ่อบ้านก็ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะถ่ายอะไรให้ดูก็ คอยติดตามนะครับ กดติดตามไว้เลยครับ เดี๋ยวถ้ากดติดตามไว้เวลาผม ลงคลิปไปเดี๋ยวมันจะมีแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของทุกท่านนะ อันนี้พ่อบ้านก็ ขอตัวก่อนไปครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ